ท่ามกลางกระแสการฟื้นฟูเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวภายใต้นโยบายของรัฐบาล จังหวัดสุราษฎร์ธานีถูกจัดให้เป็นเมืองท่องเที่ยวเป้าหมายที่มีศักยภาพสูง โดยเฉพาะท่าอากาศยานนานาชาติสุราษฎร์ธานีที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านโครงสร้างพื้นฐาน เทคโนโลยี และการบริการจากสายการบินต่างๆ ที่ได้รับความร่วมมือจัดเที่ยวบินราคาถูก เพื่อเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้ง่ายขึ้น ท่าอากาศยานนานาชาติสุราษฎร์ธานีได้ดำเนินการปรับปรุงอาคารผู้โดยสาร ขยายพื้นที่บริการและเพิ่มเที่ยวบินตรงจากหลายจังหวัดและต่างประเทศ โดยคำนึงถึงความสะดวกสบายในการเดินทาง ทั้งการจัดการระบบจราจรภายในสนามบิน พื้นที่รับส่งสัมภาระ และระบบดิจิทัลอำนวยความสะดวกแบบไร้รอยต่อ ส่งผลให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้นับล้านคนต่อปี
โดยขีดความสามารถณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะรองรับเที่ยวบินหากผู้โดยสารเพิ่มขึ้นสายการบินมีความต้องการแล้วก็ประชาชนในพื้นที่นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเราก็สามารถที่จะรองรับ เที่ยวบินและผู้โดยสารทั้งต่างประเทศและภายในประเทศอยู่แล้ว แล้วก็ความพร้อมสำหรับอาคารที่พักผู้โดยสารต่างประเทศ ปัจจุบันเรามีการขยายอาคารต่างประเทศใหม่ซึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีความพร้อมในการรองรับทั้งหน่วยงาน CIQ ตม.สก.ปัจจุบันก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อยู่แล้ว แล้วก็สำหรับ ห้องผู้โดยสารขาออกต่างประเทศก็สามารถที่จะจุได้ 400 คนต่อชั่วโมง อำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารให้มีทางเลือกอย่างเช่นเราก็มีบริการเช็คอินด้วยตัวเอง ซึ่งสายการบินทุกสายก็เชื่อมต่อเข้ากับระบบ ส่วนเคาน์เตอร์ เช็คอินด้วยตัวเองในส่วนของเช็คกระเป๋าด้วยตัวเองครับบีเราก็เริ่มเปิดใช้แล้ว
เพื่อให้ทุกการมาเยือนปลอดภัยและไร้กังวล ท่าอากาศยานนานาชาติสุราษฎร์ธานี ได้ยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัย ทางด้านตรวจคนเข้าเมือง การรักษาความปลอดภัยภายในสนามบิน และระบบช่วยเหลือนักท่องเที่ยวฉุกเฉิน โดยได้รับความร่วมมือจากตำรวจท่องเที่ยว ทหาร และหน่วยงานท้องถิ่นอย่างใกล้ชิด ตลอดจนการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเตรียมความพร้อมในทุกสถานการณ์
สนามบินเราก็จะมีตำรวจท่องเที่ยวมาช่วยคอยอำนวยความสะดวกเรามีทีมกู้ภัยดับเพลิงหากเกิดกรณีที่ผู้โดยสารเจ็บป่วยบนเครื่องหรือลงจากเครื่องแล้วไม่สบายเราก็จะมีแผน
แผนรองรับ
ฉุกเฉินในการรองรับในการส่งต่อไปโรงพยาบาล
เจ้าบ้านที่ดีคือหัวใจสำคัญของการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน ท่าอากาศยานนานาชาติสุราษฎร์ธานี มีความพร้อมด้านบุคลากร และผู้ประกอบการที่มีทักษะด้านการต้อนรับ การสื่อสารหลายภาษา และการให้ข้อมูลที่เป็นมิตร มั่นใจได้ว่าทุกย่างก้าวที่เดินทาง จะได้รับการต้อนรับด้วยความอบอุ่นและมืออาชีพ ท่าอากาศยานนานาชาติสุราษฎร์ธานีไม่ใช่แค่สนามบิน แต่คือหน้าด่านแห่งความประทับใจ ที่จะพานักท่องเที่ยวเดินทางสู่สุราษฎร์ธานีเมืองแห่งความสุข ได้อย่างมั่นใจสะดวกปลอดภัย ได้มาตรฐานพร้อมความคุ้มค่าทุกเส้นทาง วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ ขวัญชนกแก้วแสง ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี